สวัสดีครับ อยู่กับ Toyota Vigo ฮะติดตั้งจอ Android นะครับขนาด 9 นิ้ว ตัวนี้เป็น RAM 4 ROM 64 นะฮะเวอร์ชัน11 นะครับ ติดตั้งพร้อมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ เรียกดูผ่านชื่อแอปพลิเคชันตรงนี้ฮะ การปรับตั้งผ่านหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้สามารถเรียกดูกล้องนะครับ นี่ด้านหลังนะฮะเป็นกล้องบันทึกอยู่นะฮะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ เข้าเกียร์ถอยภาพจะตัดนะครับ เป็นกล้องถอยนะฮะ มีเส้นกะระยะนะครับ แดงเหลืองเขียวเลยนะครับ ตัวนี้ RAM 4 เป็นยังไงมาดูกันครับ หน้าจอ Home เป็นแบบนี้ หน้าจอแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะครับ สามารถสั่งเสียงได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสั่งเสียงได้นะครับ RAM 4 ก็ถือว่ารวดเร็วเลยนะฮะแบบนี้ฮะลองดูฮะสั่งเสียง แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นี่ครับความไวนะฮะสำหรับ RAM 4 ตัวนี้เป็น 8 core ด้วยนะครับเราประมวลผลสักครู่ฮะเรียบร้อยฮะฝากช่องแต่งรถไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้ให้นะเป็นกำลังใจกัน เพราะว่ามีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน ใครสนใจงานใหม่ๆนะครับในช่อง YouTube แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เข้าไปดูกันได้มีงานอัปเดตทุกวันจริงครับนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ